หลังจากนี้ก็กราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาครับ ท่านสมนึกพรหมเขียว กล่าววัตถุประสงค์ของโครงการกีฬา กับท่านผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันในวันนี้ครับกราบเรียนเชิญครับ
ครับท่าน อธิบดี กรมฝนหลวงและก็การบินเกษตรครับท่าน สุพิษพิทักษ์ธรรมซึ่งก็มีเป็นเพื่อนกันนะครับแต่ว่า บนเวทีพูดภาษาเพื่อนไม่ได้นะครับ ท่านอำนวยปิ่นสุวรรณท่านรองผู้ว่าจังหวัดนะครับท่านสุรสิทธิ์ศรีอินทร์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหัวหน้าสำนักงาน อะไร กีฬาท่องเที่ยวท่องเที่ยวกีฬา ต้องกีฬาท่องเที่ยวใช่ไหมครับ ท่องเที่ยวกีฬานะครับขอโทษนะครับจำสลับทุกครั้งกับทท ท่านนายอำเภอจะนะท่านนายอำเภอสิงห์พระผู้แทนท่านนายอำเภอนะครับทุกอำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคณะกรรมการกีฬาจังหวัดแล้วก็ ผู้ที่เข้าร่วม ในเวทีแถลงข่าวการจัดการแข่งขันฟุตบอลสงขลาคัพครั้งที่ 1นะครับประจำปี 2567 ที่เคารพทุกท่านนะครับเบื้องต้นต้องขอบคุณท่านอธิบดี กรมฝนหลวงนะครับและก็การบินเกษตรเนี่ย ที่ได้มีดำริอย่างเดียวไม่พอนะครับต้อง หาทุนมาด้วยนะครับในการที่จะมา จัดกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอลสงขลาคัพนะครับซึ่งจะ ไปตอบโจทย์ในเรื่องของการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์จังหวัดนะครับในเรื่องของการ พัฒนาสงขลาไปสู่เมืองกีฬาหรือว่าสงขลา Sport City อย่างแท้จริงนะครับซึ่ง เราก็มีหลากหลายกิจกรรมนะครับการแข่งขันกีฬาก็มีหลากหลายประเภทแล้วก็ฟุตบอลเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับหลังจากที่ เมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยท่านสุพิษท่านอธิบดีเราก็ได้ ดำเนินการในเรื่องของการ จัดการแข่งขันชกมวยรากหญ้าซึ่งดำเนินการทั้งที่6อำเภอเช่นเดียวกันนะครับทีนี้ในเรื่องของการ แข่งขันฟุตบอลเนี่ยนะครับเมื่อกี้ผมบอกว่า เป็นประเด็นหนึ่งนะครับในการที่จะไปสนับสนุนเรื่องของการ พัฒนาสงขลาเป็นเมืองกีฬาเนี่ยนะครับ จริงแล้วเรื่องของ กีฬาก็เป็นเรื่องของการ พัฒนาคน นะครับพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอลเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า มีวัตถุประสงค์นอกเหนือจากเรื่องของการพัฒนานักกีฬาฟุตบอลในพื้นที่ของสงขลาเราทั้ง 16 อำเภอเนี่ยมุ่งสู่ความเป็นเลิศนะครับเพราะว่าได้ดำเนินการต่อเนื่องโดยตลอดเนี่ยนะครับเราคงได้เห็นนักกีฬาทีมชาติประเภทฟุตบอลเนี่ยเกิดขึ้นจากการ แข่งขันที่เรามีการดำเนินการทั้งระดับพื้นที่อำเภอทั้งหมดและก็ไปสู่ระดับจังหวัดนะครับนั่นคือเหตุผลหลักในประการที่หนึ่งแต่ว่าสิ่งมันจะได้เรื่องของการแข่งขันกีฬาเรื่องของการพัฒนา ร่างกายนะครับทั้งในส่วนของพละกำลังแน่นอนนะครับนักกีฬาต้องมีร่างกายที่แข็งแรงนะครับนอกเหนือจากนักกีฬาประเภทพิเศษแต่สิ่งที่ลึกลงไปกว่านั้นที่จะได้ก็คือเรื่องของความ มีระเบียบวินัยเรื่องของกติกามารยาทนะครับเพราะว่าคนที่อยู่ในวงการกีฬาเนี่ยนะครับถ้า ไม่รู้จักเคารพกติกามารยาทและมีระเบียบวินัยในการฝึกซ้อมเนี่ยก็ยากที่จะสำเร็จนะครับเพราะนั้นแน่นอนสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ได้รับตามมา ยิ่งฟุตบอลเนี่ยนะครับที่จะต้องมีก็คือเรื่องของความสามัคคีในกลุ่ม เพราะฟุตบอลกีฬาฟุตบอลเล่นคนเดียวไม่ได้นะครับจะต้องเล่นกันเป็นทีมเพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้ประสบความสำเร็จมีพลังเกิดขึ้นมาได้เนี่ย ความสามัคคี กันในทีมความทุ่มเทกันในทีมนะครับจะต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะได้รับจากการจัดการแข่งขันและก็อีกประการหนึ่งนะครับตอนนี้เนี่ย สงขลาเราเร่งรณรงค์ในเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับเพราะฉะนั้นเยาวชนก็ดีนะครับที่เข้ามาร่วมเป็นนักกีฬาฟุตบอลในการแข่งขันหรือว่ากองเชียร์อะไรต่างๆก็ดีนะครับแทนที่เขาจะเอาเวลาไป หา ไปเสพยาเนี่ยนะครับแน่นอนเมื่อเข้ามาสู่วงการนี้เนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยก็จะห่างจากปัญหายาเสพติดก็จะช่วยในเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดของจังหวัดได้อีกทางหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็น วัตถุประสงค์ หรือว่า สิ่งที่เราได้รับ รองลงไปนะครับจากเรื่องของการพัฒนาการแข่งขันฟุตบอลการพัฒนานักกีฬาฟุตบอลสู่ความเป็นเลิศและก็เรื่องของการพัฒนาสงขลาสู่เมืองกีฬานะครับทีนี้ในการดำเนินการเนี่ย ก็จะมีการแบ่งโซนการแข่งขันออกเป็น4โซนทั้ง16อำเภอ พูดต่อได้เลยไหมพิธีกรหรือว่าต้องให้จบถามทีละเรื่อง
พูดต่อได้เลยครับ
ได้เลยนะต้องขออนุญาตก่อน นะครับ เป็น4โซนนะครับทั้ง16อำเภอเนี่ยแล้วก็แข่งแบบ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ทั้ง4โซนแล้วก็คัดเลือกผู้แทนใช่ไหมพี่หน่วยเพราะว่าพี่ท่านรองหน่วยเป็นผู้ที่มารับผิดชอบดูแลเตรียมการตั้งแต่ต้นนะครับท่านรองหน่วยก็จะรู้รายละเอียดอะไรต่างลึกๆมากนะครับก็ในส่วนของประเภทก็จะเป็น4ประเภทนะครับ ประเภทที่1เนี่ยเยาวชนอายุไม่เกิน 12 ปี นะครับก็จะมีโอกาสมาร่วมกันแข่งขันนะครับจำนวน 16 ทีมนะครับคือ 16 อำเภอเช่นเดียวกันนะครับเรื่องประเภทเยาวชนอายุไม่เกิน 16 ปีขอโทษนะครับเมื่อกี้ผมพูด 16 12 12 ปีไม่เกิน 12 ปีไม่เกิน 16 ปี 16 ทีมนะครับแล้วก็เยาวชนทั่วไป 16 ทีมแล้วก็ ประเภทประชาชน รุ่นอาวุโสเนี่ย 40 ปีขึ้นไป 16 ทีมเพราะนั้นเนี่ยก็จะมีทีมฟุตบอลที่เข้าร่วมกันแข่งขันทั้งหมด 64 ทีม นะครับ คนเยอะพอสม เป็นมากนะครับไม่ใช่น้อยที่จะเข้าอยู่ในกระบวนการเนี่ยและจะมีในส่วนของคณะกรรมการผู้จัดการทีมกองเชียร์อะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับถ้าหากว่านอกเหนือจากทุนนอกเหนือจากการสนับสนุนจากท่านอธิบดีแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่า ทางการจัดการแข่งขันต้องพึ่งพาอาศัยท่านนายอำเภอทั้ง16อำเภอในพื้นที่นะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็ต้องไปบูรณาการกับผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำท้องที่โรงเรียนต่างๆสถานศึกษา ในพื้นที่นะครับรวมทั้งกลุ่มต่างๆที่มีความสนใจ ในด้านของกีฬาฟุตบอลนะครับตั้งแต่เริ่มต้นในเรื่องของการจัดทีมการจัดการแข่งขันในพื้นที่อะไรต่างๆทั้งหมดนะครับเรื่องของการดูแล เรื่องความปลอดภัยการดูแลเรื่องของ สนามอะไรต่างๆทั้งหมดเนี่ยจำเป็นที่ต้องมีการบูรณาการทีมงานกันนะครับก็ตรงนี้ก็ต้องรบกวนท่านนายอำเภอแล้วก็ ทีมงานเครือข่ายในพื้นที่ทั้งหมดนะครับได้ร่วมเข้ามา เป็นฝ่ายจัดการแข่งขันร่วมกันนะครับทั้งหลายทั้งแหล่ทั้งหมดเนี่ยที่ผมนำเรียนไปเนี่ยก็คือเรื่องของการที่เรามุ่งไปสู่การพัฒนาคน นะครับหนึ่งผมบอกแล้วว่าเป็นการพัฒนานักกีฬาฟุตบอลสู่ความเป็นเลิศสองเนี่ยการสร้างคนให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสร้างคนในเรื่องของให้มีระเบียบวินัยมี น้ำใจนักกีฬา ให้มีความสามัคคีสามารถที่จะทำงานเป็นหมู่คณะร่วมกันได้แล้วก็ที่สำคัญคือ พัฒนาคนให้ห่างไกลกับปัญหายาเสพติดซึ่งเป็นปัญหาสังคมที่ เราทุกภาคส่วนกำลังร่วมกันแก้ไขอยู่ในปัจจุบันนะครับก็ขออนุญาตนำเรียนเป็นเบื้องต้น ไว้ในเรื่องของทั้งวัตถุประสงค์รุ่นของการแข่งขันแล้วก็เรื่องของการบูรณาการทีมงานในการจัดการในพื้นที่ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ถ้าพิธีกรมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวค่อยพูดกันเป็นประเด็นประเด็นไปนะครับผมครับเชิญครับ